นี่พี่น้อง ด่างที่สองนะ มีปลาดุกนำพี่น้อง รอบที่สองก่อนของการล่าปลา อ่าสบายดีตอนเช้าเนาะ ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่งมื้อนี้ก็ พบกับข้อยอีก กับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ มื้อนี้ ข้อยสิพาทุกคน ไป หาเลาะยามมองพี่น้องเอ้ย ข้อยใส่ไว้แล้วสองด่างแถว แคมสวนทุเรียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยสวนทุเรียน ทางหลังเนาะ แล้วก็ใส่ในห้วย ใส่ห้วยล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิถึกบ่ถึกเนาะพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำข้อยเด้อเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย สิได้บ่ได้ปลาเนาะไปลุ้นไปเบิ่งนำข้อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยใส่ในห้วยนี่แหละ นี่โอ้ เร็วเร็วเร็ว ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องเอ้ยถึกแล้ว นี่ หนึ่งโตสองโตสามโตโอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย อย่ามองก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ด่างที่หนึ่งถึกหลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ปลางามๆเลย เดี๋ยวไปเบิ่งด่างที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ด่างที่สองอยู่พี่พี่น้องเลย เป้าหมายเก่า ที่เคยใส่แตะก่อน น้ำก็ขึ้นหลายบัดนี้พี่น้องเอ้ย ค่อยสิลงยามองแล้วบัดนี้ น้ำท่วมหัวแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ด่างที่สองนะ มีปลาดุกนำพี่น้องเอ้ยโอ้ ตายแล้ว ปลาดุกธรรมชาติ ปลาธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มีปลาตองแน่ครับ พอได้กินพอได้กินพี่น้องเอ้ย นี่ปลาพี่น้อง นี่พี่น้อง รอบที่สองของของการล่าป่าปีนี้ และหลายก็เก้า มีปลาดุกนำพี่น้องเลย งามๆทั้งหมดป่า นี่ป่ามอง มอง สี่เซนครึ่งพี่น้องเอ้ยใส่นี่